สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามกระแสเนาะค่ะ น้ำท่วมหลายก็เลยยังอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปอยู่เนาะค่ะ คลิปก่อนนั้นก็ให้เบิ่งไปแล้วเนาะ ไหลแฮงอีหลีค่ะ นี่ฝายน้ำล้นเนาะค่ะเนาะ จะเป็นฝายน้ำล้นที่นาของมาดามนี่แหละ ใกล้ๆ กับนามาดามเนาะ ท่วมหมดค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของมาดาม นามาดามท่วมคักท่วมแน่ อ่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศ ภัยธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไหลหลาก อ่ะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าเนาะค่ะ ว่าของเซียนๆ จะเป็นยังไง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ ของหลวงพี่แขกลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆ เด้อค่ะ 07 เนาะ แต่ว่าต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับของหลวงพี่แขกเด้อค่ะ เพราะว่าหลวงพี่แขกไม่ได้ให้มาเนาะ มาดามทักไปแล้ว แต่ว่ายังเห็นเงียบอยู่ สงสัยติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับหลวงพี่แขกเนาะค่ะ เพราะว่าไม่ได้ให้มา เอา เราไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู่โคราชนะคะ ของปู่โคราชถือว่าผ่านนะคะ เข้าไปตรงๆ 70 แบบไม่ต้องกลับ ตัวรูดมาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เรามาติดตามชมว่าของปู่จะเข้าจะปังไหม จะผ่านหรือเปล่าเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ ปู่โคราชให้มาวันนี้รูด 2 กับ 4 2 ตัว 9 หาง ลาวพัฒนา 12 14 16 นะคะ 32 34 36 52 54 56 แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ 12 32 52 เพราะว่าเน้นที่ 2 เด้อค่ะ อ่ะ รูดไปพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะ แฟนคลับปู่โคราช อ่ะ ไปต่อเป็นของใคร แคปหน้าจอแล้วเราไปต่อนะคะ เป็นของปู่ลึกลับเนาะค่ะ แต่ว่าชื่อเพิ่นบ่ได้เป็นปู่ลึกลับเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาดามเขียนของเพิ่นผิดมาสองงวด สองงวดสามงวดแล้วมั้งเนาะ เพิ่นชื่อว่าปู่ซุ่มเงียบเด้อค่ะ เมืองหนองบัว ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว มาดามลงชื่อเพิ่นบ่ได้ก็ผิดบ่นั่น เพิ่นเลยส่งมา เพิ่นเขียนมาใหม่แหมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ความผิดของมาดามมันหลายคนแหมพ่อแม่พี่น้อง ก็ใจ <laughs> ก็สิเข้าใจความหมายว่าซุ่มเงียบกับลึกลับสิคล้ายๆ กันเนาะ บ่เปิดเผยแหมพ่อแม่พี่น้อง มาดามก็เลยเขียนไป โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้มาดามเอ้ย คือว่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้มันก็สับสนหน่อยเนาะค่ะ หลายๆ อย่างเนาะ ที่มาดามเจอ หลายๆ รูปแบบเนาะค่ะ อ่ะ จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอโทษขออภัย อ่ะ วันนี้เราไปใหม่กับปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ บาดนี้ถูกต้องแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยปู่หลายๆ เด้อค่ะ ที่มาดามทำผิดพลาดไปเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้ปู่ซุ่มเงียบให้มายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ เอามาฝากแฟนคลับสะพานบุญ เพิ่นให้มาเป็นสะพานบุญเด้อค่ะเด้อ เผื่อว่าเย็นนี้จะได้ไปลาวพัฒนา ถึงจุดหมายปลายทางเนาะ ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวให้มาลาวพัฒนาเด่น 0 รอง 4 นะคะ สองตัวหกหาง 03 05 04 09 84 47 นะคะ ตัวกัน 32 โอ้ 34 เด้อค่ะ โอ้ย เห็นอยู่ปานใดกัน ตัวกัน 34 นะคะ สามตัวสามหาง 805 904 905 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวมีสามหางนะคะ 05 04 09 เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สามตัวเน้นหางเดียว 904 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ คงจะจำฉายาเพิ่นได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ปู่ซุ่มเงียบดังมากนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของลุงส่งเนาะ เป็นของลุงส่ง ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลุงส่งเนาะ งวดที่ผ่านมาไม่เดินต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าของลุงส่งอย่าลืมว่าเดินดีสุดๆ นะคะ เป็นดาวนะ งวดก่อนให้เข้าคนเดียวเลยนะคะ วันนี้ถ้าใครจะตามของลุงส่งเพราะว่า FC จำเพิ่นได้อยู่เนาะค่ะเนาะหลากหลายเด้อ ทุกคนก็ขอของลุงส่งหน่อยของลุงส่งหน่อยเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะอ่ะ ถ้าใครจะตามของลุงส่งวันนี้ลุงส่งให้มา รูด9ตัวเดียว FC บอกว่าโอ้อยากตีมือเด้อยากตีมือเด้ว่าตี <laughs> ดำมาดามต้องกราบขอโทษขออภัยกะย่านบ่งามพ่อแม่พี่น้องจับหน้าจับหลังอยู่นี่ล่ะ ลุงส่งให้มารูด9ตัวเดียว เลขหลักนะคะเลขหลัก0 1 5 2นะคะ2ตัวมีแค่4หางนะคะวันนี้มีแค่4หางจับตามอง09 0 09 19 59 29นะคะ เน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้องแค่4หางอย่าลืมไปกลับด้วยเด้อค่ะ3ตัว3หาง6 1 9 4 1 9 4 5 9นะคะ4ตัว2หาง5 4 1 9 5 4 5 9เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ลุงส่งเนาะค่ะเนาะ ไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู่07นะคะของปู่07ต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่านเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่07เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแต่ว่าของปู่07จับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้องเดินดีมากนะคะ ปู่07ให้มาวันนี้รูด9กับ0ให้มาแค่6หางหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง รูด9กับ0 2ตัว6หางปาด หลังจาก9หางลดลงมาเหลือ6หางเด้อค่ะ รูด9กับ0 2ตัว6หาง78 79 70 08 09 89นะคะแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของปู่08โอ้0แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่07นะคะ ตัวเน้นตัวจอนะคะรูด0เด้อค่ะ08 09เด้อค่ะเน้นให้แค่2หางนะคะอ่ะไปต่อเป็นของค่าย เป็นของอยอดบุรีรัมย์นะคะ ของอยอดบุรีรัมย์ ต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่านเนาะวันนี้ไปใหม่นะคะ อยอดบุรีรัมย์ให้มาวันนี้รูด 6 กับ 4 2 ตัว 3 หางแข็งๆเด้อค่ะ 3 หางนะคะ 2 ตัวนะคะ 6 6 4 7 6 4 เด้อค่ะ 2 ตัว 3 ตัว 2 หาง 2 6 6 1 4 7 นะคะ 4 ตัว 2 หางก็จะมี 4 2 6 6 4 1 4 7 นะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ 6 6 4 7 เด้อค่ะ แล้วก็2ตัว3ตัวเน้นทั้ง2หางนะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอยอดบุรีรัมย์เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เป็นของอปอยเป็ดนะคะ ต้องกะขอโทษขออภัยของอปอยเป็ดไม่ผ่านเนาะวันนี้ไปใหม่ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเป็ดนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงอปอยเป็ดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา6 กับ 4 2 ตัว 8 หาง 6 1 6 2 6 3 6 0 4 1 4 2 4 3 4 0 3 ตัว 0 6 3 0 4 3 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 2 ตัวมี 4 หางนะคะ 6 1 6 3 6 0 4 0 3 ตัวเน้นหางเดียว 0 6 3 เด้อค่ะเด้ออ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ